No อย่าทำอย่าทำแบบนี้ เห็นไหมคะข้างหลัง ให้ดู อันนี้เป็นทางเข้า อาคารแห่งหนึ่งนะคะ เป็นทางเดินที่เป็นรูปหินนะคะ เดินลงไปในน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็มีน้ำพุอยู่ปลายทางเนี่ย3หัว ทำถูกหลักตามฮวงจุ้ยนะน้ำพุ3หัว เสร็จแล้วนะคะ ให้ดู เดินอย่างนี้ เป็นทางเดิน ไปเข้าสู่ตัวอาคาร แล้วก็ทางเดินเนี้ย มันจมอยู่ในน้ำนะคะ ถ้าทางเดินจมอยู่ในน้ำหมายถึงอะไรคะ หมายถึงการเงินที่คุณจะต้องเสียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารสำนักงานโรงแรมใดๆก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่าคุณสร้างแบบนี้ คุณจะต้องเสียใจจะต้องเสียเงิน คือเสียใจเนี่ยหมายถึงอาจจะถูกโกง อันนี้เป็นเรื่อง ที่มีประสบการณ์ตรงนะคะเคยมีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะทำบ้านคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ประตูบ้านอยู่ด้านขวามือนะคะแล้วข้างหน้าเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบว่าเป็นบ่อเลี้ยงปลา เป็นฮวงจุ้ยคือบ่อเลี้ยงปลาอยู่ติดบ้านเลยแล้วก็ทำสะพานข้ามแบบเนี้ย รูปแบบของสะพานนะไม่ว่าจะเป็นแบบสะพานหินอย่างเงี้ยก้าวลงไปในน้ำหรือจะเป็นสะพานแบบโค้งๆขึ้นมาหรือว่าจะเป็นสะพานแบบทอดผ่านอย่างเงี้ย อย่าทำเด็ดขาดค่ะเพราะนั่นหมายถึงว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะต้องถูกโกงคุณจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้น แล้วเพื่อนคนนี้นะคะ วันนั้นที่เตือนน่ะ เพราะว่า แอร์ยังเป็นซินแส <laughs> มือใหม่อยู่เขาก็ฟังแล้วเขาก็หัวเราะแต่หลังจากนั้นนะไม่นานนะคะ ผ่านไปยังไม่ถึงปีอ่ะบ้านเขาทำอ่ะ ก็ไม่เสร็จนะ ช่างที่จ้างมาเป็นคนที่สนิทรู้จัก แต่โดนโกงจากการที่จ้างมาทำบ้านด้วยลักษณะแบบนี้นะคะเพราะแอบเตือนแล้วว่าจะต้องเอา บ่อเนี้ยจะต้องถมไม่มีบ่อน้ำที่อยู่ชิดกับตัวบ้านนะคะห้ามทำเด็ดขาด ตอนนั้นเพื่อนก็บอกไม่เชื่อไม่ฟัง พอไม่ฟังปั๊บก็หลังจากนั้นไม่นานนะคะก็เจออาการที่ทุกอย่างที่แอร์บอกไปอ่ะ มันเกิดขึ้นจริงเสียเงินจริงเสียใจจริงโดนโกงและยังเจ็บใจอีก ดังนั้นนะคะวันนี้ก็เลยเอามาเตือนเพื่อนๆนะคะพอดีได้มาพักนะคะ ในสถานที่ตากอากาศแห่งหนึ่ง <laughs> ไม่บอกดีกว่าว่าที่ไหนนะ แบบนี้ห้ามทำเด็ดขาดเพราะคุณเนี่ยจะเสียทรัพย์ค่ะมันไม่ให้ได้ทรัพย์นะ คุณติดน้ำพุ3หัวก็จริง ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยก็จริงแต่พอมันขัดแย้งกับกฎบางกฎที่ห้ามทำซึ่งมันเป็นกฎใหญ่เนี่ย แบบเนี้ย ต่อให้มีอีก10น้ำพุอ่ะก็ใช้ไม่ได้ค่ะมันไม่สามารถเรียกทรัพย์ได้มีแต่จะเสียเงินเสียทองแล้วตรงเนี้ยด้านหน้าของเขาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกำแพงให้น้ำไหลลงไปเป็นน้ำตก ซึ่งด้านล่างอ่ะก็ไม่มีน้ำผุดขึ้นมานั่นหมายถึงอะไรคะก็คือน้ำอ่ะมันตกออกด้านหน้ามันไม่ได้ตกเข้ามาในอาคารนะคะเงินอ่ะได้มามันก็ไหลออกไปคือ ได้ทรัพย์มาแต่ไม่พอเหลือเก็บไม่พอจ่ายด้วยซ้ำมันจะเป็นแบบนั้นลักษณะการเงินนะคะที่อ่านจาก ฮวงจุ้ยพื้นฐานที่เราเห็นนะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะเวลาที่ทำน้ำพุอย่างที่อาเคยเตือนว่าถ้าทำน้ำพุขึ้นมาปั๊บ มีน้ำพุขึ้นมาได้ แล้วก็น้ำมันไหลออกมาเป็นน้ำตกคุณจะต้องมีหัวมารองรับให้เป็นน้ำผุดขึ้นมาจากพื้นดินเปรียบเสมือนว่าทรัพย์นั้นได้งอกเงยตลอดเวลา วันนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปถัดๆไป เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะเอาเรื่องราวดีๆอะไรมาฝาก ใครสนใจนะคะก็กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะคะ ฮวงจุ้ยเทพสี่ทิศนะคะซินแสแอร์นะคะสวัสดีค่ะ